อยากกรี๊ดใส่หน้ามานานแล้ว เป็นไรมากเปล่า
คือคุณแม่วันนี้เปลี่ยนใจทุกอย่างแล้วครับคุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้บอกไม่รื้อฉันไม่รื้อคดีนะแล้วก็อัจฉริยะเนี่ยฉันไม่รู้จักเลยนะฉันไม่รู้จักแล้วก็เคยคุยแค่เขาอยู่ดีก็มาประคับประคองฉันตอนที่ฉันเดินขึ้นศาล วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้วครับคุณแม่ยินดีที่จะรื้อคดี คุณแม่ขอชื่นชมคุณอัจฉริยะและอาจารย์ปานเทพแม่ตั้งคำถามว่า มาฆ่าลูกฉันทำไม มาทำลูกฉันทำไม ฟังเสียงเลย2 นาทีเต็มๆ
แม่เห็นแย้งกับการจำลองเหตุการณ์ในครั้งนี้ไหมฮะ
ไม่เลยค่ะ เห็นดี เห็นดี สิ่งที่ดีทำไปเถอะลูก น้องโมก็มาช่วยด้วยล่ะช่วยบอก 1 2 3 <laughs> มันก็ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลนะ
เพราะอะไร
มันทำไปเถอะ ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะ แต่ว่ามันจะแสวงหาอะไรได้หรือไม่เนี่ย มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง สมมติว่าเจอหลักฐานใหม่ที่เขาว่าต้องเป็นหลักฐานที่ใหม่เอี่ยมเลยที่ไม่ซ้ำเก่า
เขามาแถลงเขาบอกว่าสิ่งที่จำลองเหตุการณ์วันนี้มันไม่ตรงตามความจริงในวันเกิดเหตุเลย
<laughs> เขาจะพูดคำพวกนี้ทำไมมันตลกสิ้นดี เขาจะพูดทำไมมันไม่ตรงมันจะตรงหรือไม่ตรงอ่ะไม่สนใจหรอกนะ เอาเป็นว่าคุณฆ่าแตงโมทำไมดีกว่าไอ้กระโดดเรือข้างซ้ายข้างขวามันไม่ใช่ประเด็นในการตายของน้องโม คือมันทำร้ายกันจริงๆ อันนี้เรื่องจริงลูกต้องเชื่อคุณแม่เลยว่า เรื่องจริงมันเป็นเช่นนี้แล้วมันรุนแรงมาก แม่มีสติพูดได้ขนาดนี้เนี่ยไม่อยากมีสติหรอกจริงๆมันต้องพูดนะเนาะ
ครับ แล้วแม่เชื่อว่ามันเป็นเรื่องฆาตกรรมจริงไหมครับ
ก็ฆ่าลูกเราในเรือฆาตกรรมไหมล่ะก็ฆ่าลูกเราเขาเรียกว่าอะไรล่ะฆาตกรรมคำว่าอำพรางนี้มันหมายความว่าอะไรแกล้งฆ่าเหรอหรือแอบแอบฆ่าไม่มันไม่ต้องใช้คำว่าอำพรางแล้วตอนนั้นวันนั้นไม่มีหลักฐานจริงๆแต่วันนี้มันมีแล้ววันนี้มีเยอะด้วย
แม่สุดท้ายอยากพูดอะไรถึงปอถึงโรเบิร์ตกติกแล้วก็แซนบ้างไหมครับ
ไม่พูดได้ไหมล่ะ ตอนนี้เขาก็หนาวแย่แล้วให้มันเป็นไปตามกาลเวลาเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะโดนอะไร
บางคนบอกว่าแซนเนี่ยปากแจ๋วมากเลยนะเนี่ยให้สัมภาษณ์
<laughs> ใช่ปากแซบปากแจ๋วใช่เขาก็เรียกปากแจ๋วโอ้โหเถียงปั๊บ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 ไม่หยุดเลยอ่ะผิดกับแซนเมื่อก่อนแซนเมื่อปีที่แล้วเงียบๆแซนขนาดนี้พูดเยอะมาก